สวัสดีครับเพื่อนๆรักเกษตรอินทรีย์นะครับครับวันนี้นะครับเราจะนะครับ มานะครับ ผลสรุปครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่เราได้ทำการเพาะเชื้อให้เพื่อนๆดูวันนั้นนะครับครับมีหลายคนยังติดตามอยู่นะครับครับเดี๋ยวเราจะเอาผลงานให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการเพาะเชื้อของเรานะครับตั้งแต่วันที่นะครับ19 เดือน 11 นะครับครับแล้วก็วันที่ 18 เดือน 11 ก็คือการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าสีจะเป็นอย่างไรนะครับครับเพื่อนๆไปกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนเราพามาดูนะครับรางจุลินทรีย์ของเรานะครับที่เราเพาะเชื้อไว้นะครับ6 ขวดนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับนี่นะครับ ก็คือนะครับอันนี้6 ขวดอันนี้ที่เราเพาะเชื้อวันนั้นนะครับนี่ครับอันนี้คือ 1.5 ลิตร3 ขวดแล้วก็600 มิล3 ขวดนะครับเพาะเชื้อตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 11 นะครับวันนี้นะครับก็รวมนะครับ14 วันนะครับการเพาะเชื้อของเรานะครับสูตรนะครับน้ำแม่น้ำธรรมชาตินะครับไข่ไก่แล้วก็น้ำปลาเท่านั้นนะครับไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะครับครับสีเริ่มมานะครับเพื่อนครับอาจจะไม่เป็นทุกขวดนะครับแต่เราต้องใช้เวลารอนะครับการเพาะเชื้อนะครับต้องใช้เวลารอเท่านั้นนะครับนี่ครับยังไม่ได้เขย่าหรอกครับเพื่อนนะครับ ขวดนี้นะครับยังไม่มีสีแต่เดี๋ยวคงมีนะครับดูสีเอาดูรู้นะครับ ครับเขย่าครับนี่นะครับ เวลาที่สีแดงจะเกิดนะครับจะเริ่มของร้านนะครับจะเริ่มทยอยเป็นสีแบบนี้ก่อนนะครับจะออกสีน้ำตาลก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมาแดงครับต้องไล่กันไปนะครับไม่ใช่ว่า ขาวแล้วแดงเลยนะครับก็จะออกสีแบบนี้ก่อนนะครับการเพาะเชื้อนะครับ ขวดที่2นะครับอันนี้นะครับยังไม่ได้ขยับนะครับ14 วันนะครับอายุนะครับ นี่นะครับอาหารนะครับ ก็ยังไม่แดงนะครับ แต่ก็ดูดีนะครับดูดีแล้วนะครับขวดนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับอาหารนะครับเขย่า อันนี้ยังขาวอยู่นะครับ ครับมันก็จะมีบ้างนะครับบางทีมันก็ไม่100%ทุกอย่างนะครับขวดนี้ครับสีเริ่มมานะครับ600 มิลนะครับใส่ขวดเล็กเพาะเชื้อนะครับ ครับนี่ก็ยังขาวอยู่นะครับ ครับนี่คือการเพาะเชื้อของเรานะครับอายุ14 วันเท่านั้นนะครับสูตร น้ำแม่น้ำธรรมชาติไข่ไก่นะครับแล้วก็น้ำปลาเท่านั้นนะครับอาหารมีแค่นี้นี่ครับ เท่านี้นะครับที่เราทำให้ดูวันนั้นนะครับครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่อยากจะ รู้นะครับว่าจะแดงเมื่อไหร่นะครับครับมีเพื่อนๆยังติดตามอยู่นะครับ ต่อไปนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดขยาย6 ขวดนะครับที่เราขยายให้เพื่อนๆดูนะครับวันนั้นนะครับ ครับ ขยายเมื่อวันที่ 18 เดือน 11 นะครับหลังก่อนการเพาะเชื้อวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆ6 ขวดนะครับ ที่เราบอกว่าหัวเชื้อเข้มข้นของเราแดงดีนะครับใส่นิดนึงแดงเลยนะครับ อันนี้นะครับ6 ขวดนี้นะครับเพื่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับ6 ขวดนี้นะครับนี่นะครับ 1.5 ลิตรนี่นะครับสวยงามมากๆเลยชุดขยายนี่อายุ15 วัน นะครับชุดขยาย15 วันเขย่านะครับ นี่นะครับ ขยายเชื้อเมื่อวันที่18เดือน11นะครับสูตรเหมือนกันนะครับ หัวเชื้อที่เข้มข้นนะครับ น้ำปลากับชูรสนะครับ น้ำธรรมชาตินะครับสวยงามนะครับ15วันเองการขยายเชื้อนะครับ นะครับชื่นใจนะครับแดงแบบนี้นะครับแดงสดนะครับ ครับ นี่นะครับ ขวดจะบุบเดี๋ยวต้องเปิดฝาไล่แก๊สนะครับไล่อากาศนะครับ นี่ครับ6 ขวดนะครับนี่ครับสวยงามครับ ชุดขยายของเราอายุ15วันนะครับ นี่ขวดนี้ นะครับสีจะเหมือนน้ำตาลอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีเราทำมันก็ไม่100%ทุกขวดหรอกครับเพื่อนๆนะครับแต่สวยงามครับชุดขยายของเรา6 ขวดนะครับ ส่วนในการเพาะเชื้อนะครับถ้าเกิดสีจะเริ่มมานะครับจะมาแบบนี้นะครับนี่คือการเพาะเชื้อทั้งหมด นะครับที่เราได้เพาะไว้นะครับ นี่นะครับ ครับแต่แรกจะเป็นสีแบบนี้ก่อนเพื่อนเห็นไหมครับจะออกสีน้ำตาลก่อนยังไม่แดงนะครับแต่พอวันเวลาผ่านไปก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับนี่คือการเพาะเชื้อของเราทั้งหมดนะครับตองแถวนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ได้1 เดือนนะครับนี่ครับ1 เดือนนะครับ สวยนะครับเพาะเชื้อไม่มีหัวเชื้อนะครับ อันนี้ทยอยมานะครับเพื่อนๆการเพาะเชื้อนะครับทยอยมาสีนะครับนี่นะครับ แต่แรกจะเป็นสีแบบนี้ออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลก่อนแต่พอเราปล่อยไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ สองแถวนี้คือการเพาะเชื้อของเรานะครับ ครับในชุดขยายครับ ครับก็เสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับมีหลายคนที่ยังติดตามอยู่นะครับครับสูตรไข่ กับน้ำปลานะครับน้ำแม่น้ำธรรมชาตินี่นะครับการเพาะเชื้อ14วันนะครับสีเริ่มมานะครับเรายังไม่ได้บอกว่าจะแดงนะครับแต่ว่าสีเริ่มมาแล้วนะครับต้องรอต่อไปนะครับการเพาะเชื้อต้องใช้เวลานะครับเร่งรีบไม่ได้นะครับ ครับ เพื่อนๆก็เสร็จสิ้นนะครับการเพาะเชื้อของเรานะครับผมสรุปว่า14วันเท่านั้นนะครับครับเราก็ต้องรอนะครับติดตามผลต่อไปนะครับว่า กี่วันนะครับมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังติดตามอยู่นะครับเราก็เลยจะ มา บอกเล่านะครับมาเอาการเพาะเชื้อของเราให้เพื่อนๆดูแต่ละระยะระยะนะครับ14วันอันนี้จริงๆสีออกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับแต่เรายังไม่มีเวลาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับสีมาไวนะครับมาประมาณ เกือบ10วันนะครับเท่านั้นนะครับการเพาะเชื้อของเรานะครับมายังไม่ถึง10วันนะครับแต่เรายังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะครับเรากะว่าเดี๋ยวพอมีเวลาว่างนะครับเราก็จะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับจนถึงวันนี้นะครับ14วันแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับ